ช็อกวงการ แฮซู ไฮซู นักร้องสาววัย 29 ปีเสียชีวิตกะทันหัน เจ้าหน้าที่ตำรวจพบจดหมายสั่งลาในที่เกิดเหตุ ถือว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเกาหลีใต้ หลังจากที่สื่อเกาหลีได้รายงานข่าวเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาตำรวจได้รับแจ้งว่ามีการพบศพนักร้องสาววัย 29 ปีในหอพักแห่งหนึ่ง โดยตอนแรกไม่ได้มีการเปิดเผยว่าเป็นใคร แจ้งเพียงว่าหญิงสาวรายนี้เป็นนักร้องเพลงทรอตหรือเพลงลูกทุ่งเกาหลีที่อนาคตไกลแถมมีผลงานทางโทรทัศน์เป็นที่คุ้นตาแฟนเพลงเป็นอย่างดี โดยทางตำรวจเตรียมส่งตัวผู้เสียชีวิตให้แก่ทางครอบครัวโดยเร็วที่สุด จนกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมได้มีการเปิดเผยว่าศิลปินเพลงลูกทุ่งเกาหลีผู้เสียชีวิตคือ แฮซู ไฮซู วัย 29 ปี หลังจากที่ทางสถานี YTN ซึ่งเป็นช่องข่าวบันเทิงชื่อดังของเกาหลีใต้ ได้แจ้งข่าวว่าแฮซูจะไม่สามารถขึ้นโชว์ในเทศกาลดนตรีซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 20 พฤษภาคม นี้ได้เนื่องจากตัวศิลปินสาวจากไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ จึงเหมือนเป็นการยืนยันว่าศิลปินเพลงทรอตที่มีข่าวเสียชีวิตเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมก็คือเธอคนนี้นั่นเอง ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตกระทันหัน ทางตำรวจระบุว่าพวกเขาพบจดหมายที่เขียนโดยแฮซูเป็นจดหมายลาตายและก่อนหน้านี้ที่ไม่ออกมาเปิดเผยกับแฟนๆ เพราะมีเหตุผลจำเป็น ทางฝ่ายบริหารจึงตัดสินใจที่จะไม่เปิดเรื่องราวของนักร้องต่อสาธารณชน สำหรับแฮซู มีความสามารถไม่น้อยเข้าสู่เส้นทางดนตรี โดยเธอได้เดบิวต์ในปี 2019 ก่อนจะสะสมสร้างฐานแฟนเพลงได้อย่างต่อเนื่องผ่านอัลบั้มเดี่ยว My Life I Will และที่ทำให้แฟนๆ ติดตามและรู้จักเธอมากขึ้นหลังจากที่ไปออกรายการดังอย่าง The Trot Show แอมพลาซ่าและ Gayo Stage